หนังน่าสนใจประจำสัปดาห์ วันนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ เรื่องที่น่าดูที่สุดประจำสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือ Demon Slayer to the Sword Set Village ดาบพิฆาตอสูรตอนหมู่บ้านช่างตีดาบ เป็น The Movie ไหมก็ไม่เชิงนะครับ มันจะเป็นการเอาตอนที่ สิบ และ สิบเอ็ด ของย่าเริมลมหรือซีซั่นที่สองครับมารวมกับตอนที่หนึ่งของหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่หนึ่งนะครับ รวมกันประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ความน่าดูก็คือการที่เราได้ดูตอนที่หนึ่งก่อนใครเลยนะครับ ก็ไปดูใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรก็ก็ไปดูกันได้นะครับ ต่อไปเรื่องที่สองครับ ก็ขอแนะนำเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ครั้งที่สองนับเป็นครั้งที่สองก็แล้วกันนะครับ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ ใครที่เป็นแฟน Marvel หรือติดตามหนัง Marvel นะครับ ก็ไปดูเถอะครับ แต่ว่าถ้าคนไหนไม่ต้องรีบไม่อยากรีบร้อน ไม่รีบ จะรอดู Disney Plus ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ก็ Ant-Man and the Wasp ฉายอยู่นะครับ ไปครับก็หนังสยองขวัญเรื่องใหม่จาก Universal Pictures นะครับ Cocaine Bear หมีคลั่งนะครับ ก็หนังสยองขวัญบวกความกาวนะครับ ก็ใครชอบอะไรที่มันกาวๆก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับหมีคลั่ง Cocaine Bear นะครับ ก็หนังประมาณสองประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ